สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 2254 KMINOR Tarot นะคะ วันนี้มาดูกันสิว่า เขาคนนี้นะ คนที่คุณคบด้วยคุยด้วยนะ คนที่คุณปฏิสัมพันธ์อยู่ตอนนี้ เขาคาดหวังอะไรในตัวคุณ เขาต้องการอะไรจากตัวคุณไหม หรือว่าอยากให้คุณ ทำอะไรให้แบบเนี้ยนะคะ แต่ว่าเขาไม่กล้าพูด เรื่องที่เขาไม่กล้าพูดเนี่ยแหละนะคะ คือเขาต้องการอะไรหรือว่าเขาคาดหวังอะไรนะ ขอดูพลังงานตัวเขานะคะ5ดาบ 7ถ้วย 1ไม้เท้า โอ้ ขออีกใบหนึ่งนะคะ แล้วก็ พระราชาถือเหรียญนะคะ ต้องบอกว่าคนคนนี้นะคะ เดี๋ยวขอดูตัวตนเขาก่อน ดูเขาเป็นคนนิ่งๆนะคะ อาจจะเป็นคนพูดไม่เก่งหรือว่าพูดน้อย คือนิ่งตรงนี้พูดเก่งก็ได้ หรือว่าพูดไม่เก่งก็ได้ แต่มีความนิ่งกว่า หรือว่ารูปลักษณ์ หรือว่าการวางตัวหรือ character เขาค่อนข้างดูนิ่งนะคะ บางทีต่อให้เขาเป็นเด็กน่ะ หรืออายุไม่ได้เยอะมากนะคะ 25-30 อย่างเงี้ย ก็จะค่อนข้างวางตัวเหมือนผู้ใหญ่ เป็นคนที่มีบุคลิกค่อนข้างดีนะคะ ยืนตัวตรงหลังตรงนะคะ รูปร่างสมส่วนนะ มีทั้งผิวขาว ขาวเหลืองนะคะ แล้วก็ผิวเข้มนะ มีทุกสีเลยนะ ค่อนข้างที่จะมีรูปร่างแบบมีกล้ามเนื้อ มองเห็นนะ มองเห็นกล้ามเนื้อตามสรีระเขานะคะ ก็เป็นความเซ็กซี่อย่างหนึ่งเหมือนกัน คนคนนี้มีธาตุดินนะคะ ธาตุน้ำ ธาตุไฟ โอ้ มีทุกธาตุ ธาตุลมด้วยนะคะ เป็นคนที่มีความ balance ในตัวเองค่อนข้างดีมากๆนะคะ กับพลังงานเขา เพราะฉะนั้นน่าจะเป็นคนที่ค่อนข้างแข็งแรงด้วย หรือว่าสุขภาพค่อนข้างดี เพราะเห็นธาตุหลายๆอย่างก็ไม่มีอะไรหนักเกินไปนะคะ หรือน้อยจนเกินไป คนคนนี้เป็นคนที่ อาจจะเป็นคนที่มีคนคุยกับเขาเยอะก็ได้นะในชีวิต มีตัวเลือกเยอะก็ได้ หรือเขาอาจจะมีใครสักคนหนึ่งที่เขาชอบมากๆนะคะ กำลังรู้สึกอินมากๆ คนคนนี้เวลาอินกับใครหรือว่ามีความรักอะ หรือว่ารู้สึกอะไรเนี่ย ไม่ค่อยพูดนะ ไม่ค่อยพูด ไม่ค่อยแสดงออกนะคะ แต่ถ้าจะต้อง action เลยเนี่ย น่าจะต้องใกล้ชิดกันจริงๆ หรือว่าอยู่ด้วยกัน2คนนะคะ เราถึงจะสัมผัสได้หรือว่าเห็นมุมมองนั้นนะ คนคนนี้ถ้าเขา มีใครแค่คนเดียวนะคะ เพราะมันมีอยู่2กรณีคือเขามีคนคุยเยอะนะคะ แต่เขาชอบอยู่คนหนึ่ง คนที่เขาชอบเนี่ย เขาเองก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่าคนคนนั้น คนที่เขาชอบเนี่ยชอบเขาหรือเปล่า หรือว่าคิดอะไรเหมือนกับตัวเขาไหมนะคะ ก็ค่อนข้างฟุ้งๆนิดนึง คนคนนี้ต้องบอกว่า หลายๆคนนะคะ เขาน่าจะ มีสถานะทางการเงินหรือว่าหน้าที่การงานที่ค่อนข้างดีนะ ค่อนข้างมั่นคงในชีวิตนะคะ ในหลายๆด้าน ทำงานเก่งนะคะ มีความมุ่งมั่นทะเยอทะยานนะ มีความรับผิดชอบ เขาอาจจะเป็นคนที่เคยหันหลังให้คุณแล้วก็ได้นะ แล้วกลับเข้ามาอีก สิ่งที่เขาคาดหวังในตัวคุณแม่หมอเห็นค่อนข้างหลายๆอย่าง หนึ่งในนั้นก็มีเรื่องของการพัฒนาความสัมพันธ์หรือการไปต่อในความสัมพันธ์นี้นะคะ หรือความมั่นคงในความสัมพันธ์ อย่างแน่ชัดว่าจะอยู่ตรงนี้แล้วนะ ไม่ได้ไปไหนนะ ไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วนะ อีกกรณีหนึ่งนะคะ คนคนนี้เขาอาจจะ เคยเดินออกมาจาก กำลังเดินออกมาจากชีวิตใคร หรือเพิ่งจะเดินออกมาจากชีวิตใคร แล้วก็มาอยู่กับคุณน่ะ มาเจอคุณน่ะ หรือทิ้งใครมาก็ได้นะ มีปัญหากันอะไรก็แล้วแต่ทางเขาอะนะ แล้วก็มาเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคุณ เขาชอบหลายๆอย่างในตัวคุณนะคะ ในขณะเดียวกันเขาเองก็ไม่ได้แน่ใจเหมือนกันว่าหลายๆอย่างในตัวคุณตรงนั้นน่ะจะเป็นอย่างที่เขาคิดหรือเปล่า เป็นคนที่ ตรรกะเยอะ พอจะคิดอะไรสักหน่อยเหมือนจะแฟนตาซีแล้ว ก็ดึงตัวเองกลับมาอยู่ในโลกของความเป็นจริง แล้วก็ค่อนข้างใส่ความ จริงจังเข้าไปเยอะ ก็เลยดูแบบท่าทีดูไม่ค่อยมีความตลกเท่าไหร่คนคนนี้นะ บางทีจะทำให้เรา จริงจังไปด้วยหรือว่าดราม่าไปด้วยได้หลายๆครั้งนะคะ สิ่งที่เขาต้องการในตัวคุณตรงนี้มีเรื่อง 18 บวกค่อนข้างชัดเจนนะคะ แล้วก็การไปต่อในความสัมพันธ์นี้คือการพัฒนาการไปด้วยกันให้ไกลกว่านี้ การเลื่อนขั้นของสถานะ ก็ได้นะคะ แต่ พลังงานหนึ่งคือเขาเองก็ไม่ได้แน่ใจเหมือนกันว่าคุณคิดเหมือนกับเขาหรือเปล่า เพราะฉะนั้นสิ่งที่เขาไม่แน่ใจ เหล่านี้มันก็เป็นคำถามเหมือนกันที่เขาอยากจะถามคุณแต่ว่าเขายังไม่กล้าพูดหรือว่ายังไม่พร้อม พลังงานของเขาไม่ได้มีความกลัวขนาดนั้นที่จะไม่พูด แต่ว่ารู้สึกว่ายังไม่ใช่จังหวะ ยังไม่ใช่ตอนนี้ยังไม่ใช่เวลานะคะ เขาค่อนข้างให้ความสำคัญกับคุณนะคะ พลังงานตรงนี้ เขามองว่าคุณค่อนข้างมีอิทธิพลกับตัวเขาแล้วล่ะนะ เขามีสิ่งที่เขาไม่กล้าบอกคุณจริงๆด้วยนะคะ หลายๆครั้งคนนี้ เขาอาจจะชอบเดินออกไปจากชีวิตคุณบ่อยๆนะ แต่ก็ไปไม่ได้สักทีนะคะ สุดท้ายก็ต้องกลับเข้ามากลับเข้ามาเหมือนอยู่ไม่ได้อะ ยังขาดคุณไม่ได้ ยังต้องการคุณอยู่ ยังต้องการพลังงานแบบคุณ ความรักจากตัวคุณน่ะนะคะ แต่ความต้องการตรงเนี้ย มันเป็นความต้องการที่ไม่ได้อยู่บนความโลภ เป็นความต้องการที่รู้สึกรักแล้วก็เมตตาจริงๆ แล้วก็รู้สึกดีจริงๆ แล้วก็รู้สึกอบอุ่นจริงๆ ที่มีคุณอยู่ในชีวิตหรืออยู่ใกล้ๆอย่างเงี้ย ตัวเขาเองก็เป็นพลังงานที่ดูแลดีใส่ใจดีมากๆนะคะ เป็นพลังงานที่ ไม่ว่าเขาหรือคุณเวลาเห็นกันอะ แค่มองอะก็มีความสุขแล้วอะ ทำให้ยิ้มได้อะ คุณอาจจะเป็นคนที่น่ารักมากก็ได้สำหรับตัวเขาอะนะคะ ไม่ว่าจะรูปร่างหน้าตาหรือว่านิสัยคุณนะคะ ได้หมด แต่ว่า แน่ๆอะ คุณทำให้คนคนหนึ่งเขาแค่มองคุณแล้วเขาก็มีความสุขแล้วได้แบบนั้นนะ หรือจะเป็นตัวเขาก็ได้นะ พลังงานตรงนี้นะ แค่เห็นกันแล้วก็ได้อยู่ใกล้กัน ได้ปฏิสัมพันธ์กัน มีกิจกรรมร่วมกัน ได้เห็นหน้า ได้มองหน้า ได้พูดคุยอะ ก็มีความสุขอะนะคะ แค่นั้นเลย คนคนนี้นะคะ มีเรื่อง 18 บวก อย่างที่แม่หมอบอกนะคะ อาจจะ ไม่ค่อยได้พูดกับคุณหรือเปล่านะคะ ในสิ่งที่เขาต้องการในจุดนี้ ความต้องการเนี่ยมีเยอะนะคะ <laughs> หรือว่าก็พูดปกตินั่นแหละ แต่ ที่มีอยู่ในใจอะยังมีอีก ที่ต้องการมันมีมากกว่านั้น ที่ต้องการมันเยอะกว่านั้น แต่ไม่อยากบอกหรือว่าไม่กล้าบอกนะคะ อันนี้ในเรื่อง 18 บวกนะ หลายๆครั้งเขาน้อยใจนะคะ เขาอยากจะบอกคุณเหมือนกันว่าเห็นเขาเป็นคนเข้มแข็งแบบนี้ หรือว่าเขาไม่ค่อยพูดเนี่ย เขาเป็นคนที่ขี้น้อยใจมากๆ แล้วก็ รู้สึก เร็วนะคะ ไม่แพ้คนอื่นเลย อยากจะให้คุณรู้ อยากจะให้คุณเข้าใจ หรือว่ามองเห็นหัวใจของเขาให้มันชัดเจนมากกว่านี้นะ อยากให้คุณใส่ใจความรู้สึกหรือว่ารายละเอียด หรือว่าใส่ใจแววตาของเขาก็ได้นะคะว่า เขารู้สึกไม่ได้ต่างไปจากคุณเลยนะ เวลา เขาจะต้องโกรธเวลาเขาจะต้องงอนนะเขาก็รู้สึกเหมือนกับคนอื่น เขาไม่ได้เข้มแข็งเหมือนอย่างที่คุณเห็นนะคนนี้เขามีพลังงานของความอ่อนแออยู่ในตัวเยอะนะคะ แต่คราวนี้ด้วย character เขาแล้วก็นิสัยอีกมุมหนึ่งของเขาคือ ความจริงจังความชัดเจนนะคะหรืออาจจะเป็นคนที่ ค่อนข้างคำไหนคำนั้นเด็ดขาดนะเราก็เลยตีความไปว่าคนคนนี้คงจะแกร่งไปซะทุกเรื่องนะคะอันนี้เราต้องแยกแยะนะว่า เป็นไปไม่ได้ค่ะเราเป็นมนุษย์นะคะเป็นสิ่งมีชีวิตเรามีหลากหลายความรู้สึก เพราะฉะนั้นมุมนี้เขาจะเก่งก็เรื่องของเขาแต่มุมอื่นๆเขาก็มีสิทธิ์ที่จะอ่อนแอนะคะมีสิทธิ์ที่จะร้องไห้เป็นเหมือนกันพลังงานเนี่ยนะคะค่อนข้างที่จะน้อยใจมีหลายเรื่องเลยนะที่เขาน้อยใจในตัวคุณเขาอยากจะให้คุณใส่ใจเขา เยอะๆกว่านี้นะคือคุณก็เคยใส่ใจเขาอยู่แล้วแหละนะคะแต่ว่าขอเยอะกว่านี้อีกได้ไหมนะขี้งอนขี้น้อยใจนะคะไม่เหมือน character เขาสักเท่าไหร่นะ โอ้เป็นคนมีเสน่ห์มากๆนะคะ มากๆเลยอะ เขาอยากใช้ชีวิตอยู่กับคุณไปแบบเนี้ยนะคะยาวๆคือถ้าใครแต่งงานกันแล้วแน่นอนว่าสิ่งเนี้ยนะเขาก็ต้องการที่จะอยู่กับคุณไป ไม่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงไปไหนนะคะอยากให้คุณรู้ถึงเขาจะไม่เคยพูดเลยหรือว่าพูดไม่บ่อยก็ตามจะอยู่ดูแลกันอย่างนี้แหละเพราะเขาก็มีความสุขดีที่มีคุณในชีวิตเขาพอแล้วแบบเนี้ยนะคะ ในด้านของครอบครัว มันเติมเต็มกันแล้วแหละนะในมุมของความรักหรือความอบอุ่นการใส่ใจการดูแลนะ แต่อีกมุมหนึ่งนะคะ <chuckles> เขาก็อยากให้คุณเหมือนแอบมีความเซ็กซี่แอบมีความแบบบริหารเสน่ห์อยู่นะเขาไม่อยากให้คุณทิ้ง แต่ก็ไม่กล้าพูดนะเขาไม่อยากให้คุณปล่อยตัว เขาอยากให้คุณดูแลตัวเองอยู่เสมออยากให้คุณแต่งตัวหล่อๆสวยๆคือไงก็ได้อะดูแลตัวเองในรูปแบบที่เขาชอบค่ะแต่ว่า มีความเป็นตัวคุณ มากที่สุดนะไม่ต้องปรุงแต่งอะไรมากแต่หมายถึงว่าเราบริหารเสน่ห์ตัวเรานะคะอาจจะไม่ได้ปล่อยให้เรารูปร่าง ท้วมเกินไปอ้วนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยนะ บริหารเสน่ห์ตรงนั้นกับเขาอะเพราะว่าเขาชอบในความเป็นคุณอยู่แล้วอะนะคะ โอเค อ้อเรื่อง18บวก <chuckles> ค่อนข้างชัดนะคะว่าถ้าเขายังไม่ได้แต่งงานกับคุณเนี่ย เรื่อง18บวกเนี่ยเขาคิดกับคุณอยู่ตลอดนะคะแล้วก็คิดลึกและเยอะมากๆด้วยคิดบ่อยวันหนึ่งอะบ่อยเลยแหละหลายๆคนน่ะคิดทั้งวันนะคะเรื่องนี้ และหลายๆคนของคุณเนี่ยเขาก็คาดหวัง ถ้าคบหากันมาเนิ่นนานนะคะหรือมีความรักความผูกพันกันดีเนี่ยเขาก็อยากจะสร้างครอบครัวหรืออยู่กินด้วยกันแบบเนี้ยนะอยากให้คุณเป็นคนคนนั้นแหละนะที่อยู่กับเขาในชีวิต เขาเองก็อยากเป็นคนคนนั้นนะที่อยู่ในบั้นปลายชีวิตของคุณนะ10ถ้วยตรงนี้นะคะ คนคนนี้จะบอกว่าเจ้าชู้ เขาน่าจะเคยเป็นคนเจ้าชู้แหละแต่ตอนนี้ดูเขา มีแค่คนคนเดียวที่เขารักอะค่ะคนที่เขาอยากสร้างครอบครัวด้วยคนที่เขาแต่งงานด้วยตรงเนี้ยคนที่เขาคบหาด้วยอะ เขาโฟกัสแค่คนคนนี้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องถามว่าใช่คุณหรือเปล่าล่ะ รู้ไหมนะคะว่าเขาอะ เห็นคุณสำคัญขนาดไหนนะคะเขาค่อนข้างให้เกียรติคุณนะคะในใจเขาเนี่ยนะคะเขาให้เกียรติคุณมากๆแล้วก็ค่อนข้างยกย่องในตัวคุณ คุณเป็นคนเดียวหรือว่าคุณเป็นคนที่เนี่ยนะคะดีที่สุดสำหรับเขาแล้วตอนนี้ แต่เขาอาจจะไม่พูดก็ได้นะ สิ่งที่เขา อาจจะไม่เคยพูดเคยบอกนะแต่เขารู้สึกอยู่เสมอคือความภูมิใจที่เขามีคุณอยู่ในชีวิตเขาภูมิใจในตัวคุณมากด้วยเหมือนว่าคุณทำอะไรนะคะ อะไรก็ได้ที่เป็นตัวคุณรูปแบบคุณเลยนะความเป็นคุณทั้งหมดน่ะ เขามองว่าเขาภูมิใจทุกอย่างในตัวคุณนะคะ แต่คุณจะต้องเป็นผู้หญิงแบบนี้จริงๆนะคะด้วยพลังงาน The Empress เป็นผู้หญิงเก่งนะคะน่ายกย่องน่านับถือมีความอดทนมีความสามารถมีความเสียสละอยู่ในตัวเองมีความเมตตา มีความอบอุ่น ดูเป็นพลังงานของ คุณพ่อคุณแม่นะอะไรแบบเนี้ย แล้วคุณก็มีแบบเนี้ยนะคะ เขาค่อนข้างที่จะห่วงคุณนะสิ่งที่เขาไม่บอกคือเขาภูมิใจในตัวคุณมากนะ แม่หมอไม่รู้ว่าเขาแสดงออกแบบไหนนะเขาอาจจะดูแบบ กวนๆหรือว่าพูดน้อยๆหรือว่าไม่เคยชมเราก็ได้อะนะ แม่หมอมองว่าเป็นแบบนี้แต่จริงๆอะคือหน้าไพ่เขาห่วงคุณอะ ไม่อยากปล่อยไปไหนอะคือมีสิ่งที่ดีอยู่ในมือแล้วอะไม่ปล่อยไปหรอกนะแต่อาจจะเป็นคนปากแข็งก็ได้นะแล้วก็ ชอบเหมือนแบบไม่ค่อยยอมเรา โอ้เขาผูกพันกับคุณมากๆเลยนะคะต้องบอกว่าจริงๆอะเขายอมคุณนะ บางคนเขาก็ยอมคุณเลยอย่างเห็นได้ชัดแต่บางคนเนี่ย ถ้าเกิดเขาดูดื้อใส่คุณดูต่อต้านคุณตลอดแต่ถ้าคุณจะพิจารณาให้ลึกไปมากกว่านั้นจริงๆรายละเอียดในหลายๆเรื่องคุณจะสังเกตได้เลยว่าเฮ้ยจริงๆอะเรื่องนี้เขายอมคุณนะเนี่ยแต่บางทีเขาจะมีท่าทีกวนประสาท เฉยๆ แต่จริงๆเขายอมคุณนะคะ ไม่ได้ชอบมีปัญหา เขาทำงานในความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลานะคะ มันหมายถึงการที่เขาใส่ใจหรือว่าเขายังเห็นว่าความสัมพันธ์เนี้ยนะ สำคัญกับเขา แต่คนคนนี้นะคะ The Magician เนี่ย ทำยังไงก็ได้นะ ในความสัมพันธ์เนี้ย ให้แบบ มีรสชาติหรือว่าไปต่อด้วยกันแบบยังมีความรักให้กัน มีทุกอย่างให้กันเหมือนเดิม คงเส้นคงวาเสมอต้นเสมอปลายอย่างเงี้ยนะคะ ทำงานในความสัมพันธ์ตลอดนะ ให้คนสองคนยังรักกันยังเข้าใจกันแบบนี้นะคะ ถ้ามีปัญหาก็หาทางแก้ไขอยู่ตลอดอย่างเงี้ย เขาไม่เคยนิ่งดูดาย ในความสัมพันธ์นี้เลยนะ ไม่ว่าจะตอนทะเลาะกัน มีประเด็นโกรธกัน มีเรื่องไม่เข้าใจกัน หรือจะบอกเลิกกัน วางแผนเสมอว่า จะไปทำอะไรด้วยกันดี มีกิจกรรมอะไรที่ทำร่วมกันได้ จะชวนกันไปไหนอะไรแบบเนี้ยนะคะ เพื่อ กระชับมิตร กระชับความสัมพันธ์ กระชับความรู้สึกอยู่เสมอนะคะ คนคนนี้ ให้หมอขออีกใบหนึ่ง ว้าว พลังงานตรงนี้แม่หมอว่าสบายๆนะ กับคุณและเขานะ เขาอาจจะเป็นเด็กดื้อมากๆ อาจจะเป็นคนที่ รักอิสระชอบเดินทางหรือชอบผจญภัยก็ได้ หรือจะเป็นคนที่เดินทางอยู่บ่อยๆก็ได้นะคะ คนคนนี้บอกว่าพลังงานเนี้ย ทั้งคุณแล้วก็เขาน่าจะ ค่อนข้างให้อิสระต่อกัน ค่อนข้างมีความสบายใจในความสัมพันธ์ มากๆ ค่อนข้างที่จะเข้าใจกัน แล้วก็อยู่ด้วยกันในรูปแบบที่แบบไปไหนไปกันได้หมดเลย อีกคนนึงจะไปไหนอีกคนนึงก็โอเคนะ อีกคนนึงจะทำอะไรอีกคนนึงก็คอย support นะคะ แบบเนี้ยไปไหนไปด้วยกันได้ไม่ค่อยทิ้งกันนะ ก็เลยกลายเป็นทั้งเพื่อนนะ เป็นทั้งคู่เดินทาง เป็นทั้งสามีภรรยา เป็นทั้งคู่รักเนี่ยรวมกันหมดเลยนะ เป็นคนรู้ใจที่ รู้ทุกอย่าง แล้วก็เข้ากันได้หลายๆเรื่องนะ โดยเฉพาะในเรื่องของการเที่ยว หรือว่าการใช้ชีวิตแบบ เฮลๆลุยๆนะ ดู ไม่ชอบ สิ่งที่มันเป็นแบบแผนมากเกินไป ชอบแบบไม่ชอบตีกรอบให้กับชีวิตตัวเองนะ รู้สึก ดีก็ทำอะไรที่ชอบก็ทำแบบเนี้ยนะ คุณกับเขามันมีไลฟ์สไตล์ตรงเนี้ยคล้ายๆกัน แล้วก็เป็นเพื่อนที่ดีนะคะ ที่สุดในชีวิตของกันและกันณตอนนี้ด้วยนะ เหมือนเขาเป็นคนแข็งๆอะ เหมือนเขาเป็นคนไม่ค่อยพูดอะ จริงๆลึกๆในใจเขามีข้อความถึงคุณเยอะมากๆเลย แล้วก็ ค่อนข้างจะยกยอและให้เกียรติตัวคุณด้วยอะแต่คงไม่อยากให้คุณเหลิงหรือเปล่านะคะ วันนี้ก็ประมาณนี้นะคะ บ๊ายบาย